หนูสีรุ้ง
มาแล้ว
ปิงปิงนี่คือไอตัวที่อยู่ในน้ำแล้วดูดเลือดใช่ไหม
อ่า ฆาตกรเมื่อกี้แม่งอำมหิตจริง
ใช่เหรอ
พุดดิ้ง
ไอเรานึกว่ายูโน่ที่อยู่ใน Steam ไม่ได้ซื้อนะมีอยู่แล้ว แต่ไม่แพงนะราคาเต็มก็ไม่แพง แต่ว่าต้องเล่นต้องเล่นผ่านทามาชิ
คุณพีท
ๆฮะ
คุณพีทคุณคิดว่าเราเล่น Rainbow Six หรอ
ใช่ผมนึกว่าพี่ปาซื้อมาเล่นผมเลยแบบจะชวนเล่นดีไหมนะ
น้องชายมันเล่นแล้วมันใช้ดิสพี่มันก็เลยไปขึ้นไง
หนูว่าอยู่
ขึ้นในมันไปขึ้นใน Discord ใช่ปะ
ใช่
ว่าพี่เล่นอ่ะ
ใช่
เออนั่นแหละ พี่ก็ทักไปถามมันว่าใช้บัญชี Steam หรอมันบอกเปล่าใช้ Discord แค่นั้นมันก็เลยขึ้น ก็งงคุณพีทักมาใช่ป่ะแล้วพี่พิงก็ทักมาอีกบอกแหมเล่น Rainbow Six ด้วยอ้าว <laughs> เอ๊ะสรุปกูเอ๊ะกูไปเล่นตอนไหนวะอะไรเงี้ยในใจอ่ะ ไม่คิดว่าไปเล่นตอนไหนวะ
มันขึ้นเวลาเล่นไงพี่เวลาเล่นเกมมันจะขึ้น
ใช่ นี่ก็รู้แน่ๆเลยว่า Steam ปามีแค่2เกมไม่น่ามี Rainbow Six ไม่ทักอยู่โอ้โหตัวอ้วก
โอ้โห
ไม่น
โอ้อ้วก
จะอ้วกอ้วก
ะ
อ้วก
อ้วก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 
อ้วก อ้วกอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
กูวางกล่องพยาบาลทิ้งก่อนเลย
หนูเอากล่องพยาบาลมา
ใช่ใช่ได้ feel ใช่ได้ feel
ทำไงอ่ะ
ได้ feel แต่มันต้องด่านนี้วะ
กูเอากล่องพยาบาลทิ้งเลย
ได้ feel ว่ะทุกคน
ผมมีหลุดฮุกผมมีหลุดฮุกผมมีหลุดฮุกทุกคนผมมีหลุดฮุก
ใช่เหรอ มาเดี๋ยวล้มหนึ่งที
ขอไป ไอ้นี่ได้ปะ อยากซ่อมตรงห้องน้ำอ่ะ
ไปสิ
ใครทิ้งกระเป๋ายาบนข้างบนนะ
ซ่อมได้ปะวะ
ใครทิ้งกระเป๋ายาข้างบน
เขาอ้วก
เราเอง
เขาเห็นพี่อ้ำไหมนั่นอ่ะ
เราไม่อยากใช้เพราะยังไงก็ไอ้นี่
พี่ปาเขาเก็บเอากลับออกไปไง
ล็อกเครื่องโทเทมไฟอยู่ตรงนี้
พี่ปุ้ม
โทเทมไฟอยู่ตรงห้องน้ำคุณพีชกำลังแกะ อุ้ยอุ้ยตัว warp ปิงเท่าไหร่วะเนี่ย
กระโต
วะ
ไอ้กระโต
มอ
โอ้
จงไม่เห็นกู
ย
เออ ไม่ไปโทเทมนะ หรือว่าไปแล้ววะ หาที่ไปไม่เห็นวะ
โอ้ยมันอ้วกไว้คุณพีท
ใช่มันอ้วกไว้เลยไม่กล้าแตะ
ต้องรอแป๊บนึงอ่ะ อ่ะวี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 วิ่งกลับมาวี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 ไปเดินไปทำอะไรตรงนู้นน่ะ
อยู่ข้างล่างละอยู่ข้างล่างละอยู่ข้างล่างละ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ไม่อย่ายุ่งกับหนู
ผีก็อยู่ข้างล่างละ
ไงเบลก็ว่านาสไนเด
อ้วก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 
ไฟฉายอยู่ใต้ดิน VIP มาเอาได้ครับ
อ้วกใส่กูด้วย
โอ้โอ้โอ้ไปละ
อุ้ยโอ้โหกูสั่งกระโดดแล้วยังจะโดนอีก
อยู่ข้างบนเหรอ
ใช่
ข้างล่าง
ใช่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่บนอยู่บน
ข้างบนเหรอ
ไม่เจอไม่ <chuckles> หนูวิ่งมาไม่เจอเครื่องเลย
มันจะตีทีนึงมันเดินยันมาแล้ว
ตรงนี้มันเอาเข้ายังไงอยากไป ฮัลโหล
ผีตีไม้ไปหนึ่งที แล้วเดินตามอยู่ จังหวะนี้ผีได้ถือตะเกียงสองทางมาแล้ว เดินตรงไปข้างหน้าอย่าไม่หยุดยั้งกด W ค้างไว้ W ค้างไว้ค้าง อ้าวโอเค ตีไม่โดนสุดยอด น้องยาต่อ
ฮัลโหลเคอร์บี้
ตบไม้ไปหนึ่งที
สวัสดีครับเคอร์บี้
เอา
พี่อ้ำหนูล้มว่ะหนูล้มว่ะ
ได้อยู่นะสองแผ่นหนึ่งเครื่องมาได้อยู่นะ
ไม่มีอะไรเล่นแล้ว ล้มกดตายยากไปแล้วด้วย เอาเอาเอา
ใจอะ
แต่ยาก
perk ตายยากคือ perk ที่มันตายยาก
มันคือ perk มันคือ perk ที่ตายง่ายอะเว้ยทุกคน
เฮ้ยผีลงล่างว่ะทุกคน ผีมันเจอคน
เคอร์บี้ดูไหม
เฮ้ยใครปั่นตรงนี้วะปั่นให้เสร็จไปให้เสร็จไปให้เสร็จ
มันอาจจะ ping หน่อยนะเคอร์บี้ lag อะ lag อะอาจจะ lag
เฮ้ยมาหาพี่แล้ว เอายืนรอ
เฮ้ ยช่วยผมด้วยครับ
ไว้
ไม่อยากช่วยพี่ปาเลยอะ
ไปแล้ว
ต้องอาบน้ำอะตัวเหม็น ล้างหน้าได้ไหมหรือว่าล้างตอนกี่เครื่อง
เดี๋ยวพี่ปาเพิ่งทำ
ล้างหน้าได้ไหมครับ
เดี๋ยวพี่ปา
ล้างได้ครับแต่ขอเอาเครื่องไกลพี่หน่อยนะล้างได้ล้างได้
สบายดีมากๆระวังมันเก็บอ้วกแดง อ้วกสีแดง ใช่นะเฮ้ยมีคนซ่อมอยู่แถวนี้เหรอ แฮนโร
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะ
ทำไมหนูเหงาอยู่คนเดียวเลยอะ
เคเรอร์อยู่ไหนก็ไม่รู้ วีวีบนห้องน้ำมันใช้ไม้ได้ ใช้ได้นะวนได้คนนี้เขาวนได้อยู่อ่ะเขาไม่ค่อยหลอกไฟโอ้โห ไปก่อนละเจอกัน
ปาพี่ปาระเบิดเครื่องเขามา
ผีอยู่ข้างบนแล้วก็ลงล่างไปแล้ว
กูแตก
เฮ้ยไ
ไล่คุณพีทเหรอ
ม้แผ่นเดียวนานอยู่เดี๋ยวคน
ใช่ครับผม
เอาว่ะตีว่ะไม่ ไหวแล้วไม่อ้วกแล้ว
I'm so sorry
ห้องน้ำปั่นยังอะ
ยังป่ะฮะห้องน้ำอ่ะ
โอเคโอเค
เอ้าเชีย
โอ้ผม
โอ้มีลองกรีดมีลองกรีดมีลองกรีด
เฮ้ยพี่ ไม่นะ หนูกำลังจะบอกเลยว่าพี่อย่าปั่นกับหนู
เฮ้ยไม่เป็นไร
ตรงนั้นเสร็จทิ้งสองไม้ไปแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ตรงนั้นเสร็จทิ้งสองไม้ไปแล้วนะ
มี เฮ้ยมีลมกรีดมีลมกรีดครับ
ลมกรีดรูล็อกเครื่อง
ไม่ไอใครว่าวีวีไปอาบน้ำตรงฝั่งที่เราปั่นเมื่อกี้เลยอาบไว้ฝั่งนั้นเลย
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำไมต้อง รับ
I do not anything นะ
What
ไม่ได้ทำเลยนะ
ผีอยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึง
เอา300 บาทแต่ไม่ต้องเอาก็ได้นะ 50 บาทพอแล้ว
เฮ้ย คุณพีทมีหลุดหุกไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ยังไม่ได้ช่วยอะไรเลย
จะช่วยไหมจะช่วยไหม
ผมไม่
<laughs> เอาไหมเหรอ
รู้เทล
เอาเฮ้ยไม่ no
ต้องวี
เอออย่าง skill check skill check
no no
ทำไมต้องเอา 300
no อะไรวะ อ้า
เฮ้ยเอา
คุณพีทมาติดเชื้อพร้อมกันดีกว่ามา
อุตส่าห์ตีไม่โดนแล้วมันไม่มีอะไรให้เล่นเลยตรงนี้
ไม่ติดเหรอวะ
ไม่ติดครับ
เดี๋ยวฮิวไว้ก่อนมา
บาร์บีคิวมั้ง
อยู่ตรงนี้ได้อยู่นะ
กูเป็นอะไรเนี่ย
แล้วรู้เทล
ตรงนี้ไม่ได้ละฉีกเลยฉีกเลยไม่ได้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 ตรงยาวตรงข้างหน้าดิ
What happened วันนี้วันเนี้ย ไม่ได้เรียกร้องอะไรจาก killer
ใครเจ็บอยู่อ่ะ ระวังอ่ะ
ดิฉันแค่ปั่นแตกเฉยๆ ยังไม่มาครับขอซ่อมเครื่องนี้ก่อนนะมีใครช่วยเปล่าเดี๋ยวจะซ่อมเครื่องนี้แป๊บนึงอ่ะ
อยากช่วยอยู่นะแต่ว่าเจ็บอยู่อะ <laughs> อยากช่วยอยู่เหมือนกัน
ช่วยได้นะพี่เขาไล่คุณพีทอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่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 ใช่คุณพีทตอนนี้ไม่ใช่
เอา 300ครับพอแล้ว ไม่ต้อง
อ๋อ
กด skill check ผิดว่าแต่ไอ้นี่นี่แหละ
รถผีอยู่ไหนอะ ผีอยู่ไหนวะ
ผีไม่รู้ไม่รู้ไม่เจอ
เขาไล่กับ
อยู่
ไม่เจอไม่ได้อยู่กับหนู
คุณพีทอยู่
อุ้ยอยากช่วยอะที่อยากช่วยอะ
พี่มาสิหนูจะตายแล้ว
ได้จริงเหรอเสียงมันดังมากเลยนะ
ได้พี่ก็เขาอยู่ข้างๆพี่อะเขาอยู่แบบ
ได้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 
พี่เดินไปกับเขาเลยควบคู่กันไปเลยชั้นหนึ่งชั้นสองอะ
นั่นแหละอยู่กับคุณพีท
อ่าผมตาย
อ้าวซ่อมกันแล้วอ่ะ
ถึงเวลาต้องล้างหน้าแล้วล่ะเดี๋ยวพี่ไปล้างเครื่องข้างบน
แล้วเตะ
เอ้ยเครื่องนี้ซ่อมไปแล้วไม่ใช่เหรอ
พอแล้วอยากฟังเสียง300 50พอแล้ว
<laughs>
เฮ้ยพี่ยังไม่ล้างดีกว่าพี่ยังไม่ล้างดีกว่าพี่เก็บไว้ก่อน พี่ยังไม่ล้างพี่ยังไม่ล้าง ผีอยู่ไหนวะ What อ๋ออยู่
อยู่กับหนูค่ะ
โอเคครับกำลังไปช่วยนะครับ
มาแล้วอะ ช่วยได้
พี่อ้ำช่วยเลยหนูรู้สึกว่าได้ยินเสียงเครื่องจะเสร็จอ่ะ
เจ้าเสียงหัวใจไหม เข้ามายังหัวใจเข้ามาดิเดี๋ยวหัวใจไม่เข้าอ่ะต้องยกก็ละไปก่อน
300 300เซอร์บี้ 300
เฮ้ยเข้าแล้วชิบหายก็ตอนนี้
เขากลับไปปะ
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับอยู่กับ
อยู่กับหนู
จะเสร็จจะเสร็จจะเสร็จเครื่องจะเสร็จอยู่
โอ้โหแม่ง มันโดนข หนูอ่ะมันไม่เรียกว่าโดนนะอย่างเงี้ยมันไม่เรียกว่าโดน
ได้ได้ได้ จะเสร็จนะงั้นขย้ำพี่ล้างเลยพี่ล้างเลยจะเสร็จ
เสร็จแล้ว ก็
เอาออกเครื่องนี้ได้เอาเครื่องนู้น
90%แล้ว
ได้ได้ล้าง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 เลยล้างให้ทุกคนเลย
เขาเรียกว่าโดนได้ยังไงหนูรับไม่ได้
ก็
เอ
หนูรับไม่ได้
อ
อ้วกแดงนี่ยิ่งกว่าโนวันอีกนะ
โอ้
โอ้ยเดินติด
พวกแดง
อย่าออกซ้ายอย่าออกซ้ายขวาขวาแล้วขึ้นข้างบนเลยเดี๋ยวล่อให้ มันล่อให้เดี๋ยว
โนวันไหมนะ
เจอคนแล้วล่ะเจอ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 
เจอหนูไงเขาไล่หนูอยู่ตั้งนานแล้ว
ตรงนี้ไม่มีโทเทม
อะไร เพราะเอามังกรอะไรก็เลยต้องวิ่งหนีจากกลุ่มนี้
ประตูอันนี้กำลังเปิดฮะ
ไอ้ไม้โดนเกสยิงจะตาย
90%
ยีนี่เกสมัน
กลับไปเอากล่องพยาบาลนี้ไหมนะ
เอาหัว ตายไง
เขาอ้วกใส่หนูใหญ่เลยเขาไม่ฟังไม้
เจ้ามังกรไม่เกส ไม่คุ้มกัน
พี่มีบอโร่
พี่อ้ำ
เอ้า
ประตูอีกบานอยู่ไหนวะ
ก็ชีวิตรอดกันสิ
มันต้องฝั่งนู้นใช่ไหม
เรีย
มันต้องข้ามกัน
ข้างล่างเหรอ
ตรงแก่แม่งกับกัดหัวขาด แม่งหนีได้ไง
ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
อะไร
99แล้ว 99 แล้ว
ไม่โผล่
99สองอันเลยเว้ย
อยู่กับหนูเขาอยู่กับหนู
ใช่ ไม่ถ้า
หนูไม่สามารถไปได้หนูอยู่ไหนก็ไม่รู้
วีบี้เขา ห่วงมากคือเขาแบบไม่มีเวลาเก็บโอ๊กแดงเลยเพราะฉะนั้นเราไปช่วยได้
ใช่จะบอกว่าไม่เกียร์ล้างข้างล่างก็ดีแล้วให้มันเก็บแต่ข้างล่าง
เจอแล้วเจอแล้วเจอวิเลี้ยวขวา
อยู่ไหนอ่ะขวา
โอ๊ยกระจก
ตรงมาตรงมาตรงไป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 ไม่ใช่
สวัสดีจ้า
ตรงไปตรง
ทางนั้นไม่ใช่ทางซ้าย
อ๋อตรง
ซ้ายซ้าย
เปิดให้เปิดให้เปิดให้มาเลยมาเลยเปิดให้เปิดให้
นู้นเนาะ เห็นแล้ว
เก็บกล่องพยาบาลว่ะ
เอาหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ
ต้องรีบต้องรีบเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันเก็บโอ๊กแดง
ไม่ท้ายสอง
มันฮิวไม่ได้อยู่ดีอะมาแล้วนะ
ไปสิไปกัน
โอ้โห
เฮ้ยมีคนแตกปะน่ะมีใครมีคนแตกไหมอะไม่เอาเหมือนวันนั้นนะวิวีแตกอะโนวันเลยจะจำได้ป่ะ
ทำทุกคนเอาหมดละอย่าอาเชียนครับ
<laughs> ให้เขาปั๊มแต้มให้เขาปั๊มแต้ม
สักพักเอือโนวัน
โอ้ย
ไม่มีโนวัน
โนวันปะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
ลมแล้วร้องนี่
เฮ้ยมีโนวันนะ
เลย
มีโนวัน
มีเหรออุ้ย
ดูดิดูดิดูดิเกือบแล
ดีนะไม่โดนตี
้
ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ยินอ่ะ
ว โทเทมบอกคำเดียวว่าไม่ได้แกะสักอัน
ดีนะ อุ้ยแอดออนแดงด้วย มองเห็นออร่า โหมองเห็นออร่าของ
ต้องเล่นกับเพื่อน
เซอร์ไว